สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกันกับทิพย์อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลย วันนี้นะคะทิพย์ก็จะมาสอนวิธีต้มถั่วที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้ถั่วที่สุกไวแล้วก็นุ่ม มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ทิพย์ได้ลองทำแล้วนะทุกคน ช่วงที่เราต้มเนี่ยกลิ่นถั่วมันจะหอมเย้ายวนมากๆเลย แล้วก็การต้มมันจะเหมือนการต้มหม้อแรงอัดเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครจะลองกินถั่วให้ต้มตามทิพย์ได้เลยนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้วิธีการต้มแบบนี้นะคะ ตัวทิพย์เองก็เพิ่งจะลองสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทุกคน ก็ลองให้ปรับเปลี่ยนไปใช้กันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทิพย์จะต้มถั่วยังไง แรกเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนแกะถั่วทั้งหมดห้าสีรวมในกะละมังเดียวเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้แช่น้ำค้างไว้หนึ่งคืนนะคะ เช้ามาลักษณะหน้าตาถั่วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นำไปล้างน้ำให้สะอาดจนกว่าจะหายเหม็นตุนะคะ ทุกคน จากนั้นก็เอาถั่วที่ล้างเสร็จเนี่ยมาใส่ในหม้อหุงข้าวแบบนี้ ใส่ถั่วลงไปหนึ่งส่วนแล้วก็ใส่น้ำสองส่วน ให้หุงแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือใส่เกลือลงไปนะคะ จากนั้นก็ให้กดแบบนี้เหมือนเราหุงข้าวปกติเลยค่ะ ใครมีใบเตยก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ช่วยเพิ่มความหอม เสร็จเวลาที่เราจะกินแล้วค่อยมาผสมทีหลังค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เฝ้าคอยระวังนะคะ ทุกคน เพราะว่าหม้อบางอันนี้ก็ไม่ตัดอัตโนมัตินะคะ ทุกคน ทิพย์ก็จะต้มประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ ถั่วหอมฟุ้งกระจายน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคน แล้วการต้มแบบนี้นะคะ จะได้ถั่วที่นุ่มละมุนมากๆเลยนะคะ ก็ต้มง่ายมากๆด้วย แล้วก็สุกไวมากๆด้วยค่ะ นี่ก็ใกล้เริ่มจะได้แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็บีบๆดูนะคะ ถ้าพอใจแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักให้ได้ไวนะคะ ให้ต้มถั่วห้าสีกินแทนมื้อเย็นได้เลยค่ะ ตัวทิพย์เองนะคะ ในมื้อเช้าเนี่ยทิพย์จะกินกาแฟดำผสมกับถั่วขาวนะคะ ทุกคนกินแทนมื้ออาหารเช้าไปเลย ในมื้อเที่ยงเนี่ยทิพย์ก็จะกินเป็นข้าวปกตินะคะ ยกเว้นของทอดของมันอาหารแปรรูปต่างๆ แล้วก็ผลไม้หวานต่างๆนะคะ พอตกมามื้อเย็นนี่ทิพย์ก็จะกินเป็นถั่วห้าสีแทนอาหารมื้อเย็นเลยค่ะ แล้วก็จบมื้อเย็นที่ห้าโมงเย็นค่ะทุกคน เสร็จทิพย์ก็ขอจัดแบบร้อนๆเลยค่ะทุกคน คือมันหอมน่ากินมากๆเลยนะคะ กินมากกินน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ เอาตามความต้องการของแต่ละคนเลยค่ะกับมื้อนี้นะคะ ทิพย์จะกินถั่วล้วนๆเลยนะคะ ไม่ได้ผสมอะไรเลย เพราะว่าร้อนๆนี่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนขอบอกเลยนะคะว่ากินง่ายมากๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆด้วย อิ่มนานมาก อิ่มถึงชาติหน้าเลยค่ะทุกคน สูตรนี้นะคะ มีหลายคนที่เอาไปทำตามแล้วก็น้ำหนักลงไวมากๆด้วยนะคะ หรือใครจะปั่นกินก็ปั่นได้เลยนะคะ เป็นสมูทตี้ถั่วค่ะ จะกินถั่วคู่กับชานะคะ ทุกคน หลังจากนั้นทิพย์ก็จะกินชาก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ซองค่ะ สำหรับคนที่ธาตุเบาก็กินแค่หนึ่งซองนะคะ ถ้าใครที่ธาตุหนักก็ให้กินสองซอง กับน้ำร้อนหนึ่งแก้วนะคะ กินก่อนนอน สามสิบ นาทีค่ะ ชาเนี่ยจะช่วยทำให้เราไม่ท้องอืดกินสูตรนี้แบบยาวๆได้เลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักลงไวมากๆด้วยนะคะ ชาตัวนี้คือชาหมีเฟยค่ะทุกคนจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยคุมความหิวได้ดีมากๆด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมมากๆด้วยค่ะ สามารถชงจิบกินระหว่างวันได้เลยนะคะหนึ่งซองชาต่อน้ำร้อนหนึ่งแก้วแล้วก็ผสมน้ำเปล่าหนึ่งลิตรค่ะ กินแบบนี้น้ำหนักจะค่อยๆลดลงค่ะทุกคน ถ้าใครที่กินถั่วนะคะ ก็อยากจะให้ลองต้มแบบนี้ดู คือจะได้ถั่วที่สุกไวมาก แล้วก็นุ่ม แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลย แล้วก็เป็นวิธีการต้มที่ง่ายมากๆเลย แล้วก็สูตรนี้นะคะ มีหลายคนที่ทำตาม แล้วก็น้ำหนักลงไวมากๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ทิพย์คงต้องไปแล้วค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ